สวัสดีครับ ผมแบงค์ตองพีนะครับ วันนี้นะครับผมอยู่ที่ Peterson Piano Gallery Sukhumvit ยี่สิบหก นะครับ และตรงหน้าผมนี้ก็คือ KURZWEIL KA เก้าสิบ นะครับ ซึ่งเป็นเปียโนไฟฟ้าที่ราคาน่ารักนะครับ เหมาะมากๆสำหรับผู้ที่เริ่มต้นอยากจะฝึกหัดเล่นเปียโน และอยากได้เปียโนที่มีมาตรฐานที่ดีนะครับ มีคุณภาพเสียงที่ดีนะครับ ตัวนี้น่าสนใจหลายอย่างมากเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับในเรื่องของสีนะครับ เค เอ เก้าสิบ เนี่ยจะมีสีอยู่ สอง สีก็คือตรงนี้เป็นสีขาวนะครับ แล้วก็มีสีดำนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมนะผมว่าสีขาวเนี่ยเขาทำสีมาสวยนะ เวลาโดนไฟเนี่ยถือว่า มันมีความวิบวับดีสวยดีนะครับ แต่นี้แล้วแต่เราชอบนะ แล้วก็ในเรื่องของคีย์นะครับ ตัวนี้เป็นแบบ แปดสิบแปด คีย์นะครับ เป็นแบบ Hammer Weight นะครับ ซึ่งการตอบสนองของคีย์เนี่ย ผมถือว่าค่อนข้างจะโอเคมากเลยก็คือตัวคีย์เนี่ยมันมีความ firm ดีเลย คือเวลาเล่นไปแล้วมันรู้สึกว่าคีย์มีการแบบก็แก๊บมันมีการแบบขยับได้อะไรมากนะครับ แล้วก็ความลึกของตัวคีย์เนี่ยได้มาตรฐานนะเทียบเท่ากับตัวเปียโนจริงเลยนะครับเรียกได้เลยว่าถ้าใครที่อยากจะฝึกเล่นเปียโนเนี่ยและมีงบประมาณประมาณไม่ถึง สองหมื่น นะครับ ตัวเนี้ยดีมากๆเลยสำหรับการฝึกซ้อมเพราะว่าน้ำหนักคีย์มาตรฐานเนี่ยส่งผลต่อการวางมืออย่างถูกต้องนะครับ น้ำหนักมือจะได้ใช้งานอย่างถูกต้องด้วยนะครับ ต่อมาในเรื่องของเสียงนะครับ เสียงเนี่ยผม ค่อนข้างจะโอเคกับเสียงแกรนด์เปียโนพอสมควรนะที่เมื่อกี้ คือเสียงเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบว่า sampling มาแบบลากยาวแบบเยอะๆเหมือนเปียโนแพงๆ แต่ว่ามันมีเรื่อง resonance ของเสียงไงที่ทำให้เราสามารถที่จะเล่นเพลงช้าๆเนี่ยแล้วยังรู้สึกว่า มันไม่จมหายจนต้องเติมเสียงมากจนเกินไปนะ เนี่ย ผมเล่นโน้ตไม่ได้เยอะมาก แล้วก็ pedal ที่เราเหยียบค้างเนี่ยเสียงมันเสียงมันมีความต่อเนื่องครับ มันมีความ smooth พอสมควร มันไม่ได้แบบว่าพอกดไปแล้วอ่ะหัวชัด แล้วมันก็วูบหายไปแล้วก็ไปเหลือ sustain ปลายปลายข้างล่างแบบเบาๆ แต่ว่ามันมีการตอบสนองที่แบบว่าพอหัวปุ๊บมันจะลงมาแต่ว่าไอ้ตรงที่เขาเรียกเสียงที่มันหลังจาก attack ที่หัวกับปลายเขาเรียกว่า decay ครับ ตัว decay มันค่อนข้างจะยาวพอสมควร แล้วก็มีการตอบสนองต่อการเล่นเพลงช้าๆได้โอเคมากๆเลยนะฮะและส่วนหนึ่งที่ผมโอเคกับตัวนี้มากเลยคือเรื่องของลำโพงครับ ตัวนี้ลำโพงมี สี่ ตัวนะครับกำลังขับรวมกันเนี่ยหกสิบ วัตต์ หกสิบ วัตต์เลยนะครับ มันมีเสียงที่ค่อนข้างจะดัง แล้วก็ตอบสนองต่อ ความถี่เนี่ยดีมากพวกเสียงเบสเนี่ย มันฟังดูแล้วมันออกมาค่อนข้างจะเต็มเนี่ยผมขนาดผมเปิดแค่ครึ่งเดียวนะครับถ้าเปิดสุดเนี่ยผมว่าดังลั่นแน่นอนนะฮะตัวนี้ก็เป็นข้อได้เปรียบนะบางคนนี่รู้สึกว่าเอ๊ะไปลองเปียโนไฟฟ้าบางตัวมารู้สึกว่าเอ้ยโอเคแต่ว่าเสียงมัน มันฟังดูไม่ดังสะใจหรือว่ามันตอบสนองต่อพวกเสียงต่ำๆเนี่ยได้ไม่ค่อยดีตัวนี้ผมว่าโอเคมากเลยกำลังขับขนาดนี้เนี่ย สบายๆเลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ Panel เนี่ยนอกจากปุ่มที่ให้มาเยอะมากๆแล้วเนี่ยทำให้เราสามารถที่จะปรับแต่งการทำงานได้ค่อนข้างจะง่ายก็ยังมี แอล อี ดี ตรงกลางเป็นแบบสามมิติให้ด้วยซึ่งอาจจะดูว่าเฮ้ยจอแค่นี้เองแต่ว่าจะบอกว่าในรุ่นราคาไล่ๆกันเนี่ยบางรุ่นเนี่ยเขาไม่ได้ให้จอตรงนี้มาพอให้มาเนี่ยเราก็สามารถที่จะปรับแต่งแล้วก็รู้ว่าเรากดปุ่มอะไรไปแล้วมันมีค่าอะไรขึ้นมานะครับไม่ต้องกดแล้วก็เดาเอาว่ามันกดติดไม่ติดหรือเปล่านะฮะ ต่อมาในส่วนของเรื่อง เสียงอีกอย่างหนึ่งที่มันเป็นฟังก์ชันที่มันทำให้เนื้อเสียงเนี่ยค่อนข้างจะน่าฟังมากๆเลยก็คือในส่วนของ Reverb นะฮะตัวเนี้ย Reverb ตอนเปิดมาแรกๆเนี่ยนะครับเสียงมันจะค่อนข้างจะ ฟุ้งนิดนึงนะครับ จะประมาณนี้ ซึ่งคนอาจจะชอบมันฟุ้งดีเล่นพวกเพลงแบบ แต่ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะ มี reverb ที่ฟุ้งไปหน่อยแล้วก็ลดลงนะครับมันจะมีปุ่ม shift แล้วก็มันจะมี ตรงที่คีย์เนี่ยมันจะไปบอกเลยว่าแต่ละคีย์เนี่ยเมื่อกดไปแล้วเนี่ยมันจะมีการปรับค่าอะไรนะครับไม่ต้องไปงมดูคู่มือนะดูแค่นี้ผมไม่เปิดคู่มือดูนะดูแค่นี้ผมก็ปรับค่าได้ละผมเอา reverb ลงก่อน เหลือสักเบอร์หนึ่ง โอเคละส่วนตัวผมชอบผมชอบ reverb เบอร์หนึ่งมากกว่าแต่ว่าใครชอบแบบฟุ้งๆหน่อยเสียงแบบมันจะมีแบบหางเสียงแบบ กระจายกระจายเหมือนเราเล่นอยู่ในฮอลล์ใหญ่ๆเนี่ยก็ปรับให้มันเยอะหน่อยได้ซึ่ง เท่าที่ฟังดูแล้วอ่ะพอเราปรับลดลงมาเนี่ยเสียงมันโอเคมากนะก็ถือว่าเป็นเปียโนไฟฟ้าในรุ่นราคาประมาณเนี้ยที่ให้เสียง reverb ที่ค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องเสียงอื่นๆเนี่ยนะครับตอนนี้มีเสียงมาให้ทั้งหมดยี่สิบเสียงนะซึ่งมันจะมีเสียงเปียโนมาให้เนี่ยสองเสียงนะครับก็คือเมื่อกี้เป็นเสียงแกรนด์เปียโนเบอร์หนึ่งแล้วก็เป็นเบอร์สอง เบอร์สองนะมันก็จะมีความรู้สึกได้เลยว่า มันจะ mellow ลงมาครับเสียงมันจะฟังดูแล้วอุ่นๆกว่าถ้าเอาไปเล่นพวก เพลงแบบพวกประกอบซีรีส์เกาหลีอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะแบบว่ามันมีความอุ่นๆเหมือนเวลาฟังแล้วมันดูเหงาๆเศร้าๆดีนะครับ แล้วก็เสียงอื่นเป็นพวก Electric Piano อันนี้เป็น เอฟ เอ็ม Piano เนาะ นะครับ เหมือนจะให้เป็น E Piano มาสามเสียงนะครับนี่เบอร์ห้า อันนี้เป็นน่าจะเป็นกลุ่มของพวก Wurlitzer นะครับ Harpsichord อ่าฮะ เสียงอ่า clavinet นะฮะ vibraphone ออร์แกนเนี่ยให้มาเยอะมากเลย ออร์แกนนี่ให้มาห้าเบอร์นะฮะเสียงที่ผมชอบเนี่ย มันจะมีเสียงหนึ่งชื่อว่าอะไรนะหนึ่งสองสามอ่าใช่ออร์แกนเนี่ยให้มาห้าเสียงเลย ผมจะชอบเสียงนี้ร็อกออร์แกน อันนี้เราใจดีนะฮะ แล้วก็ส่วนที่เหลือเป็นพวกเสียง string อย่างเงี้ยนะครับ string ที่ให้มาก็ถือโอเคนะ ซึ่งผม ซึ่งเราสามารถที่จะนำเสียงสองเสียงเนี่ยมาซ้อนกันได้ หรือเขาเรียกกันว่า layer นะ ผมจะเอาเสียงเปียโน ซ้อนกับเสียง string นะ ผมก็กด shift แล้วก็ layer นะครับ มันก็จะมาละ อ่า ก็ถือว่าโอเคมากๆนะสำหรับฟังก์ชันที่มีมาให้นะครับ นอกจากนั้นนะครับก็เป็นฟังก์ชันอื่นทั่วไป เช่นในกลุ่มของพวกที่เป็น metronome นะครับ เรามีสไตล์ ซึ่งสไตล์นี้มันเหมือนกับเป็นแบบเป็นเป็น auto accompaniment ให้ผมกดเป็นป๊อปนะครับ แล้วผมกดที่ start แล้วผมกดคอร์ดที่มือซ้าย มันจะ run เป็นตัว accom ให้เรานะครับ กดคอร์ด ประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็จะมีมาให้อยู่ทั้งหมด ทั้งหมด สิบ สไตล์นะครับ ก็ตรงนี้ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับคนที่แบบว่ายังไม่ยังไม่ได้ฝึกการเล่น Accom มาแต่อยากจะแบบว่าเล่นเป็นแบบเป็นจังหวะต่างๆ แบบการกดของ Accom เนี่ยเดี๋ยวเรากดคอร์ดทีเดียวแล้วมันจะทำการ generate ตัว Accom มาให้เราแบบสไตล์ตามที่เราตั้งไว้ก็ถือว่า โอเคมากๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่ เรียกได้เลยว่าทำให้การเล่นเนี่ยมันสนุกกว่าเดิมนะครับ และนอกจากนั้นนะครับก็ยังสามารถที่จะบันทึก การเล่นลงไปได้ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของการเชื่อมต่อเนี่ยมันจะมีทั้งพอร์ตที่เป็น MIDI out นะครับ แล้วก็มี ยู เอส บี ที่สามารถที่จะต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อทำการบันทึกโน้ตที่เราเล่นเนี่ยนะครับ แล้วก็ playback ตัว MIDI เนี่ยโดยใช้เสียงของตัว KURZWEIL เค เอ เก้าสิบ เนี่ยด้วย แล้วก็ด้านข้างเนี่ยจะมีช่องหูฟังให้ สอง ช่องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีมากสำหรับ คนที่ใช้พื้นที่ส่วนกลาง ร่วมกับคนอื่นในครอบครัวนะครับแล้วก็มีครูมาสอนเปียโนที่บ้านเนี่ยแต่ว่าไม่อยากจะให้เสียงออกจากลำโพงให้มันหนวกหูเนี่ยครูก็เสียบหูฟังอันนึงฟังนักเรียนก็เสียบหูฟังอันนึงฟังสามารถที่จะฟังพร้อมๆกันได้ถึงสองคนเลยนะครับและในส่วนของชุด stand นะครับชุดเนี่ยเราจำเป็นจะต้องจ่ายเพิ่มนะถ้าเกิดเราจ่ายในราคาประมาณ หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเนี่ยสิ่งที่เราจะได้เราจะได้ตัวเครื่องนะครับก็คือตัวเครื่องเราจะมีเป็นขาตั้งเป็นแบบเป็นเป็น X stand มาให้แต่ถ้าเกิดเราอยากจะให้มันเข้าชุดอย่างนี้เป็นเฟอร์นิเจอร์ที่สวยงามเนี่ยเราก็ต้องจ่ายเพิ่มประมาณ สามพัน ตกประมาณ รวมแล้วประมาณ สองหมื่น สองหมื่นสองพัน กว่าๆเกือบ สองหมื่นสามพัน นะครับเราจะได้ตัวขาตั้งที่เข้าชุดสีเข้าชุดมานะครับเราจะได้ในส่วนของ pedal ที่เป็นสาม pedal เหมือนเปียโนจริงมาด้วยนะครับก็เรียกได้เลยนะครับว่า KURZWEIL เนี่ยหลังจากที่เขามาได้ทำการจับตลาดในส่วนของ Digital Home Piano เนี่ยก็มีหลายๆรุ่นน่าสนใจนะรุ่นนี้ถือว่าโอเคมากเลยในสำหรับคนที่อยากจะได้เปียโนสักตัวหนึ่งในงบประมาณไม่เกิน สองหมื่น บาทนะครับก็ถือว่า น่าจะเป็นงบเริ่มต้นของใครหลายๆคนนะที่เข้ามาถามผมตาม เพจ เพจ Facebook หรือใน YouTube Channel นะครับว่าอยากจะซื้อเปียโนไฟฟ้าสำหรับหัดเล่นเนี่ย งบก็อยู่ประมาณนี้แหละไม่เกิน สองหมื่น บาทตรงนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ มีความน่าสนใจมากๆเลยนะครับอยากจะให้เข้ามาลองกันก่อนนะครับหลายๆคนอาจจะยังไม่คุ้นกับยี่ห้อ KURZWEIL แต่ว่า KURZWEIL เนี่ยจริงๆแล้วเป็นยี่ห้อที่ทำพวกคีย์บอร์ด Synthesizer Workstation เนี่ยดังมากๆหลายรุ่นแล้วก็มีเทคโนโลยีที่เป็นของตัวเองเนี่ยเยอะมากในอดีตนะครับปัจจุบันเนี่ยเขามา จับตลาดในส่วนของเปียโนบ้านเนี่ยก็ยังมีฟังก์ชันหลายๆอย่างที่น่าสนใจมากๆเลยแล้วก็ราคาย่อมเยาด้วยนะครับก็ใครที่อยากจะลองนะครับสามารถที่จะแวะเข้ามาลองและจับจองเป็นเจ้าของกันได้นะครับที่ Peterson Piano Gallery Sukhumvit ยี่สิบหกนะครับอยู่ใกล้กับ บี ที เอส พร้อมพงษ์นะครับนั่งรถไฟฟ้ามาก็ได้เดินมานิดเดียวหรือจะจอดรถเอาไว้ที่ เอ็มโพเรียมหรือ เอ็มควอเทียก็ได้นะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณทาง Peterson นะครับที่ให้ผมมารีวิว เปียโนไฟฟ้าตัวนี้นะครับก็ถ้าใครสนใจก็แวะเข้ามาลองได้หรือว่าถ้าอยากจะลองเปียโนตัวอื่นของ KURZWEIL เนี่ยก็เข้ามาลอง ได้เช่นกันที่ Peterson นะครับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ